ลุงตู่มาลุคใหม่อีกแล้ว โพสท่าสุดฮิป ชวนออกกำลังกาย เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มามาดใหม่อีกแล้ว คราวนี้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรม เป็นภาพตัวเองสวมเสื้อโปโลสีขาว สวมชุดวอร์มสีดำทับ และหมวกสีดำอีกใบโพสท่ายิ้มแฉ่ง แล้วสองมือขยับปกเสื้อ โดยแคปชั่นว่า วันหยุดมาออกกำลังกายกันนะครับ ผมพร้อม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ